มิสเตอร์ซันมิสเตอร์ซันไม่ดีนะเนี่ย
มาอย่างนี้ฟิกเกอร์ปั๊บวางสะเก็ดกาวเลยแล้วกัดเอาด้วยเรียบร้อย 1998
โอ้โห พยายามหาตัวหลุด
ยิงยัดก่อน
โอ้เอาแล้วเคลียร์คีปไม่ได้
เอาขังหมู่ครับแบบนี้แต่ไปโผล่ที่บ้านครับโอ้โห
เอ้าหายกลับแล้ว
ลงไปแล้วซิเดล่าเอายังไงไปใต้ป้อมนี่ได้บอกโอเครับคนเดียวเลยละกัน น่าจะดาบแดงก่อนของครบสุดแล้วเบสเซเลชั่นลั่นมาแล้วยิงยัดไปที่ซีเรียนซี่เรียบร้อยเลยครับจะดีเหมือนกันแล้วไปเปอร์วิ่งออกแล้วฟิกงัดเอาวืดมาเหมือนกันแต่ไวพิซันได้ไหมซีเดล่าติดอยู่ข้างในครับ
KOG อ้าววิ่งไม่สวย
มาช่วยกันได้หรือเปล่าจังหวะนี้แล้วงัดมาได้ซีเดล่าแล้วเสียก่อเกิดไปแล้วครับแล้วยิงกาอยู่สำหรับกาลีเอเรสเข้าไปขับอยู่ตรงนี้มีล็อกชิลด้วยนะครับแล้วได้ซีเดล่าก่อนครับสำหรับดีฟ็อกเซนข้างในเอเรสออกไปไฟเปอร์จะตามมาแต่ฆ่าไม่ได้แล้วหลุดตำแหน่งไปแล้วในขณะที่
ไม่ตายฮะ
NTC เข้าไปลำข้างหลังใส่มิเตอร์ซันกับสกายครับแล้วไฟเปอร์พยายามจะดิ้นออกสกายเล่นอยู่แปะระเบิดไปตรงนี้มีล็อกชิลเหมือนกันลั่นมาตรงนี้แล้วเกาะขาล็อกเอาไว้แล้วเสียก่อเกิดยังอยู่ไหมในจังหวะนี้ซื้อแข่งมากาลียิงมาช่วยครับแต่ไม่ไหวครับล้มลงไปเสียทั้งสกายและซินเดอเรลล่าในไฟนี้ครับพยายามจะเคลียร์ครับพยายามจะเคลียร์แล้วไวพิซันขังไปแล้วหนึ่งหาบูมไว้แล้วอ้าวมาอะไรตรงนั้นมาคนเดียวเหงาเหงาอุ้ยแต่กลับไปข้างหลังแล้ว NTC ลำไปแล้วนะครับแล้วดึงมาได้เป็นโทนี่ครับแล้วจ้วงโทนี่ลงไปก่อนพยายามจะยิงอยู่แต่เอาคลิปเข้าแล้วคลิปเบเกอร์เข้าไปเกี่ยวก่อนสำหรับทางด้านของเอเรสแล้วเบรกอยู่จะไม่ให้กดเข้าก็ยังเบรกอยู่เอเรสตีบ้านแล้วครับตีบ้านแล้วครับ
เอาดึง ตีบ้านครับ
NTC พยายามจะตีแต่ว่าไม่ไหวครับจังหวะนี้พยายามจะยิงอยู่แล้วเสียก่อเกิดอีกหนึ่งครั้งครับแล้วจังหวะนี้แทงเข้าไปพยายามตีบ้านแล้วไม่เข้าแล้วขับกดสเลเยอร์ไว้แล้วไม่เข้าเสียไปสี่เหลือซิเลซี่คนเดียวแล้วได้เสียงได้สวนครับ
โอ้ยไม่ไหวครับ ไม่ไหว
KOG เอายังไงตีก๊อตกันอยู่แล้วตีมาแล้วก็ลำนัวอยู่ข้างในแล้วจะไปให้สุดแล้วได้มาแบบนี้ใจคือเลยอ่ะ
ตีก๊อตเอง NTC มา โอ้ และ
เฮ้ยเราเดี๋ยววางตรงนั้นเรางัดมาก่อน
อ้าว งัดมาก่อนโดนต่อชุดใหญ่เอ้า
มิสเตอร์ซันโดนล็อกขาไปก่อนแล้วเรียบร้อยหายไปอย่างไวในขณะที่เพื่อนก็ไม่ได้มาครับแล้วเอางัดแบบนี้ยังตายดีครับแบบนี้ลุมตะกำยำไปแล้วหายไป2ครับโอ้มิสเตอร์ซูลูเข้าไปก่อนแล้วปุ๊บคนนี้คนต่อมาครับเป็นเรื่องค่าประสบการณ์จริงๆครับแล้วเข้ามาเล่นต่อข้างหลังไปเปอร์ลำอยู่แต่ซิเลซี่วิ่ง
ตาสามมาสวยครับ ประสบการณ์ครับ
moonwalk ถอยออกไปขณะที่เอซีซีก็ลำอยู่เหมือนกันแล้วไม่ได้ครับเสียไป4แบบนี้อ้าว5เลยมาละปาดอกโดนลำสวยๆครับ
จบฮะ
ก็เกิดชีวิตที่2ครับผมสั้นเสมอ เอสไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับคือทารอนกลับมาได้อีกครั้งครับหลังจากเสียก็อดสเลเยอร์แทงทาวเวอร์แล้วมันไม่มีใครมาตีเอ้ยแต่ยังไงดียิงแทงยิงแทงเฮ้ยมีคลิปเกิดเอาดิ
เอาดิ
ยิงเอาคลิปสู้เขาเอายิงล้มหมดเอากอดกันไม่ทีเอาตีเอาไปแตกเอาสิครับเอายังไงเรียบร้อยอีแลนอยู่นี
ไม่ไหวเอาไม่ไหวเอา เอา อ้าว่เจ๋งชัยเลยครับแบบนี้
ต้องไปแล้วครับใส่ให้สุดนะแบบนี้ตามสโลแกนว่าใส่ให้สุดแล้วมิตรสันวิ่งไปวางซาเข็ดกาว หากหลบได้ปุ๊บอาจต้องโทนี่มาให้คีปเข้าเอาตัวเข้าไปบังอยู่ครับนี่มันเกมอะไรยิงจ่อๆแต่คีปเข้าในขณะซิเลซี่ก็มาขาบูมวางไว้พยายามจะเคลียร์แต่โถมไปตีบ้านแบบนี้แล้วคิงออฟกิเบอร์พลิกมาได้อีกครั้งหนึ่งในเกมนี้
ครับผม